Honda ครับเปิดตัวรถใหม่ครับ ครั้งนี้เป็น New Honda Forza 350 Road Sync นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนไม่เยอะมากนะครับ หลักๆ เลยจุดที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นเรื่องของหน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้วครับ ครั้งนี้ให้เป็นหน้าจอสีมาเลยนะครับ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับระบบ Road Sync ได้นั่นเองครับ อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มขึ้นมาคือประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายนะครับเขาจะมีปุ่มที่เป็นปุ่ม control multifunction นั่นเองครับ สามารถควบคุม control หน้าจอได้จากแฮนด์ฝั่งซ้ายได้เลยครับ แล้วก็เพิ่มมาครับในส่วนของตัวไฟ LED ใต้เบาะนั่นเองครับ นี่คือหลักๆที่เพิ่มมาครับ 3 จุดนั่นเองครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับเปิดตัวมากับราคา 183,000 บาทครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับสำหรับรุ่น The Journey to Beyond นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งของ S2C 8 รายการ ก็อย่างเช่นตัวกล่องหลังนะครับ rack ท้าย ตัวแผ่นเหยียบกันลื่นนะครับ รวมถึงลวดลายตรงบริเวณล้อแม็กด้วยครับ แล้วก็จะมีตัวการ์ดด้านหน้าอีกด้วยครับ ตัวนี้จะมีเพียง 350 คันนะครับ ราคา 197,900 บาทนั่นเองครับ